สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมมาอัปเดตไส้เดือนกันนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับเป็นไส้เดือนสายพันธุ์ Wigger Worm นะครับหรือที่คนไทยเราเรียกว่าไว tiger นะครับผม แต่ตัวผมเองเนี่ยผมจะเรียกว่า Wigger นะครับผมหรือไวเกอร์นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยทำคลิปอธิบายนะครับว่าลักษณะของเขาเนี่ยมันไปใกล้เคียงกับสายพันธุ์ที่ผมบอกมากกว่านะครับผม วันนี้ก็วันที่ เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนห้านะครับสองห้า หกแปดแล้วนะครับผมก็ยังคงเลี้ยงไส้เดือนอยู่นะครับผมตอนนี้เราก็ทำการแยกนะครับโดยวันนี้ ก็ทำการแยก สองกระมังนะครับนี่นะครับอันนี้ผมเตรียม bedding ไว้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ใช้เป็นขี้วัวทุ่งนะครับเพราะว่าขี้วัวนมหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าขี้วัวนมนะครับ แต่ก็ไส้เดือนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก อ่านี่นะครับพอดีเมื่อกี้กล้องไม่โฟกัส อ่าอยู่ตรงหน้าประมาณสักห้าร้อยกรัมนะครับ ก็ผมก็จะแยกเป็นสองกองนะครับตอนนี้แยกเป็นแบบเนื้อๆเลยนะครับแบบนี้ สองกองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะใส่ไปใน bedding ใหม่ที่เตรียมไว้นะครับแบบนี้ นะครับผม ก็เดี๋ยวรอ สักพักหนึ่งนะครับให้เขา กระจายตัวลงไปใน bedding นะครับใหม่ของเรานะครับเช็คดูว่า bedding เราดีไหมถ้าดีเดี๋ยวเขาก็จะ กระจายตัวลงไปจนหมดนะครับถ้าไม่ดีก็จะคอยจะกองอยู่ด้านบนนะครับผม เดี๋ยวก็จะพาไปดูอีกสองสายพันธุ์ด้วยนะครับทั้ง AF แล้วก็ ตัว ไส้เดือน bue นะครับวันนี้แยกทุกสายพันธุ์เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นลักษณะพิเศษของ tiger นะครับก็คือว่าก็จะมีฟองแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวเป็นลายเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆ บางคนก็กลัวไส้เดือนนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยจับได้เลยไม่กลัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี bedding เก่านะครับเอาไว้สำรองสำหรับถ้าเกิด bedding ใหม่เราไม่ดีพอนะครับก็ยังมี bedding เก่านะครับสำรองให้เขา หรือว่าจะเอามาโปะหน้าคุกเคล้าก็ได้นะครับสำหรับ bedding ใหม่นะครับเพื่อที่ว่ามั่นใจได้ว่าเขาจะมีที่ซุกหรือว่าที่อาศัย อย่างแน่นอนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู ไส้เดือน AF กับ bue นะครับ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับก็เป็นไส้เดือน AF นะครับผม ผมก็แยกมาแล้วเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อๆเลยนะครับนี่นะครับ เป็นไส้เดือน AF นะครับก็ประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัมนะครับ ก็แต่ละครั้งเราก็จะ แยกอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ไส้เดือนนะครับ ไปใน bedding นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการนำไส้เดือนนะครับ สี่ถึงห้าร้อย กรัมที่บอกนะครับ มาใส่ไว้ใน bedding ใหม่นะครับ นี่นะครับปึ๊บ นะครับ เอามาวางใน bedding ใหม่แบบนี้ เขาก็จะ ค่อยๆนะครับ เคลื่อนตัวลงสู่ด้านล่างนะครับ เพื่อ ซุกกับ bedding ใหม่ของเรานะครับ นี่นะครับ ตัวค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆ AF เนี่ยเราสามารถดูที่สีได้นะครับ ว่าสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับ สีก็จะออกไปทางม่วงๆนะครับผม ก็สอง กระบะเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับ ก็ หลายคนประสบปัญหาในการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงมากนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับ หา กระสอบหรืออะไรคลุมนะครับ คลุมด้านหน้าก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นกระสอบป่านอย่างนี้นะครับ เพื่อให้อากาศยังถ่ายเทนะครับ แต่ถ้า จะให้ดีเนี่ย ใส่วางไว้ในที่ร่มนะครับ แล้วก็อาจจะมีกันแสงนิดนึงนะครับ แต่ ก็ ถ้าช่วยได้นะครับ ลองเปิดพัดลมบางๆนะครับ ให้เขานะครับ ให้ถ่ายเทอากาศนะครับ ก็จะพอช่วย ลดความร้อนจากอากาศของประเทศไทยเรานะครับ ปัจจุบันนี้มีคนเลี้ยงน้อยลงเยอะนะครับสำหรับไส้เดือนนะครับ แต่ก็ประโยชน์ของเขาถ้าคนทำการเกษตรนะครับ ก็จะรู้ว่าไม่ได้น้อยลงไปเลยนะครับ ยังยังดีเหมือนเดิมนะครับ มันคือธรรมชาติจริงๆนะครับ การเลี้ยงไส้เดือน AF ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบูต่อเลยแล้วกันนะครับผม เอาละนะครับ ก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับ ก็เป็นไส้เดือนบลูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นไส้เดือนบลูนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็แยกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสักสองกองเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ย้ายมาใน bedding ใหม่นะครับ นี่นะครับ ไส้เดือนบลูจะเป็นไส้เดือนที่ตัวเล็กที่สุดนะครับ อันนี้เป็นอีกกองหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นไส้เดือนที่ตัวเล็กที่สุดนะครับ แต่ก็ กินเก่งไม่แพ้ ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ กระจายกระจายให้ทั่วนะครับ เก็บให้หมดนะครับ เอา bedding เก่ามาโรย นี่นะครับ เป็นไส้เดือนที่ให้มูลที่ละเอียดมากนะครับ แล้วก็ตัวเล็กมาก มีกลิ่นหอมมากนะครับ เวลาบางทีล้างมือยังกลิ่นหอมของเขายังไม่ออกจากมือเลยนะครับ ก็มีกลิ่นคล้ายๆดอกโมกนะครับผม นี่นะครับ แยกย้ายกันรีบลงเลยนะครับ bedding เราทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับ นี่นะครับ ผมเปิดโหมด super macro นะครับ กล้องก็จะไหวๆหน่อยนะครับ แต่เพื่อจะให้เพื่อนๆเห็นความ อย่างชัดเจนของไส้เดือนบลูซึ่งตัวเล็กนะครับ เทียบกับมือดูเทียบกับนิ้วมือผมสิครับ เห็นไหมครับตัวเล็กจริงๆเทียบกับนิ้วมือตัวเล็กมากนะครับ โอเค โอเคนะครับกลับมาสู่โหมดปกติ ผมก็จะเหมือนเดิมนะครับเอาไส้เอา bedding เก่านะครับ เกลี่ยเกลี่ยนะครับแล้วก็ คุมความชื้นนะครับในช่วงแรกได้ดีนะครับ ผมเอา bedding เก่าเนี่ยโปะเลยนะครับตามซอกนะครับเพราะค่อนข้างจะละเอียดนะครับ bedding เก่าเพราะว่าเป็นมูล แล้วนะครับแล้วก็โปะตามซอกตามมุมมุมอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้ ตัวไส้เดือนเนี่ย หรือว่าการรักษาความชื้นของ กระบะไส้เดือนเราเนี่ยทำได้ อย่างดีนะครับเนี่ยครับ เกลี่ยไปรอบๆเพราะว่าขี้วัวเราเนี่ยมันบางทีมันมีก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะครับมันอาจจะ ทำให้ความชื้นสูญเสียไประหว่างก้อนนะครับผม ผมก็ ฉาบหน้าปิดอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะยกไปรวมกับรุ่นพี่บนนี้นะครับ วันนี้ก็จะเห็นว่า จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นของเก่านะครับยังไม่ได้แยกนะครับที่เห็นแล้วนี่ก็คือตัวที่เราแยกใหม่นะครับเพราะว่าก็จะทำเป็น ให้เพื่อนไปดูอย่างนี้ดีกว่าอ่า ฐานล่างสุดนะครับเป็นน้ำนะครับที่เราเวลาเราลดจะได้ไม่เลอะเทอะนะครับไม่มี เป็นกระบะไม่เจาะรูนะครับแล้วสองอันเนี้ยก็จะเป็นไส้เดือนประมาณสัก สองสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็คือที่เราแยกไปเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เป็นไส้เดือนสองสัปดาห์นะครับ และนี้ก็เป็นที่เราแยกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจะทำการแยกทุกสองสัปดาห์นะครับเพื่อไม่ให้ ไส้เดือนนะครับ มี ถ้าเกิดเกิดความเสียหายนะครับเราก็จะได้รู้ก่อนนะครับ ก็จะมีรุ่นนี้รุ่นนั้นนะครับอย่างเช่นไส้เดือนขี้วัวรุ่นนี้มีความเสียหายเกิด มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเสียหายแค่รุ่นนี้นะครับรุ่นก่อนก็จะไม่เสียหายเราก็จะได้ทำการเตรียมตัวสำหรับรุ่นถัดไปได้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้อง ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ